รู้หน้าไม่รู้ใจ แต่ถ้าไม่ใส่แมสระวังโควิด-19 นะ ว่าแต่เราจะปลดล็อกมือถือด้วยการสแกนใบหน้ายังไง โดยไม่ต้องถอดแมส สวัสดีค่ะ พบกันใน iT24 ชั่วโมง from home กับเอิญ Panraphee ตอนนี้เราก็ยังคงถ่ายทำรายการกันจากที่บ้านนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง แล้วก็ช่วยกันลดการแพร่กระจายของเชื้อกันได้ด้วยค่ะ ตั้งแต่ที่เรามีวิธีการปลดล็อกหน้าจอมือถือด้วยการสแกนใบหน้า หรือว่าการใช้ FaceID เนี่ยชีวิตของเราก็สะดวกสบายใช่ไหมคะ แต่เมื่อโควิด-19 ระบาด เราก็จำเป็นต้องใส่หน้ากากกัน แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะปลดล็อกหน้าจอมือถือตอนที่เราใส่หน้ากากได้ แต่จริงๆ แล้วยังมีอีกสารพัดวิธีที่จะช่วยให้เราปลดล็อกมือถือได้ แม้เราใส่หน้ากากอยู่นะคะ วันนี้มาดูกันเลย เริ่มกันที่สาวก Apple ก่อนเลยนะคะ วิธีนี้ใช้ได้ทั้ง iPhone และ iPad เลยล่ะค่ะ ขั้นแรกไปที่ Settings แล้วก็เลือก Face ID and Passcode จากนั้นก็กดที่ปุ่ม Reset FaceID เพื่อลบข้อมูลการสแกนใบหน้าอันเก่าที่เราเคยมีอยู่เดิมออกก่อนค่ะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้วิธีการสแกนใบหน้าเลยก็กดที่ Set up FaceID ได้เลยนะคะ และขั้นตอนที่ 3 ก็หยิบแมสขึ้นมา 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ ตอนนี้เอิญก็อยู่ที่บ้านคนเดียวนะคะ ก็ขออนุญาตถอดหน้ากากแป๊บหนึ่ง อันนี้ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าตอนนี้อยู่คนเดียวเลยนะคะ แล้วก็เอามาสแกนแบบนี้ ขั้นที่ 4 กด Set up FaceID เพื่อทำการเพิ่ม FaceID หรือว่าสแกนใบหน้าของเราค่ะ แล้วเราก็หยิบแมสที่พับเอาไว้มาบังที่หน้าของเราแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วก็กดปุ่ม Get Started ขั้นตอนนี้ก็ไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบ่อยครั้งระบบก็จะขึ้นมาเตือนค่ะว่า มีอุปสรรคมาบดบังใบหน้า ก็ให้เราค่อยๆ ขยับแมสออกทีละนิดนะคะ ให้ได้จังหวะประมาณครึ่งจมูก แล้วก็ค่อยๆ หันหมุนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งระบบยอมให้เราสามารถสแกนได้ โดยระบบก็จะขึ้นข้อความว่า move your head slowly to complete the circle นี่คือระบบเขายอมแล้วค่ะ เราก็หมุนไปนะคะทำการสแกนใบหน้าแบบนี้ทำแบบนี้ 2 รอบนะคะ ในขณะที่เรามีแมสบังหน้าครึ่งหนึ่งแบบนี้แหละค่ะ และขั้นตอนต่อมาเมื่อสำเร็จแล้ว ระบบก็จะโชว์ข้อความว่า FaceID is now set up ต่อไปนี้แมสก็ไม่ใช่อุปสรรคของการสแกนใบหน้าหรือ FaceID เพื่อปลดล็อกหน้าจออีกต่อไปแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาลองดูกันเลยนะคะ ว่าเอิญจะสามารถปลดล็อกมือถือเครื่องนี้ด้วย FaceID ในขณะที่ยังใส่แมสแบบนี้ได้หรือเปล่า เรียบร้อย ปลดได้จริง ๆ ค่ะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าขั้นตอนการตั้งค่าอาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะต้องทำอยู่หลายรอบค่ะ เมื่อกี้นี้กว่าจะได้เนี่ยเอิญก็ต้องตั้งค่าใหม่ประมาณ 3 รอบเลยนะคะ ฉะนั้นต้องใจเย็นๆกันนิดนึงค่ะ แต่ถ้าได้แล้วเนี่ยก็สบายเลยค่ะ จะใส่หน้ากากหรือไม่ใส่หน้ากากก็ปลดล็อกได้ เพราะวิธีนี้แม้เราบันทึกไว้มีใส่หน้ากากไว้ครึ่งนึงเนี่ย แต่ตอนที่เราไม่ใส่หน้ากากก็ปลดล็อกเครื่องได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งการปลดล็อกในขณะที่ใส่แมสก็อาจจะไม่ได้แม่นยำหรือว่าไม่ได้ไวเท่ากับการสแกนใบหน้าแบบไม่ใส่หน้ากากค่ะ แต่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจในยุคโควิด-19 เลยนะคะ ส่วนฝั่ง Android ถ้าไม่อยากจะถอดหน้ากาก ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้วิธีสแกนลายนิ้วมือกันได้ และบางรุ่นก็มีสแกนม่านตา ก็จะช่วยให้สแกนเปิดเครื่องได้โดยที่ไม่ต้องถอดหน้ากากเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกวิธีที่เจ๋งไม่แพ้กัน แต่ก็ต้องอาศัยอุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะคะ นั่นก็คือ Smart Watch ค่ะ อันนี้ค่าย Apple นะคะ แต่ว่าเราต้องไปตั้งค่ากันนิดนึง แล้วเราก็สามารถที่จะแค่เอามือถือเข้าไปใกล้ๆ แบบนี้ก็ปลดล็อกได้แล้ว ส่วน Android ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ
โดยวิธีนี้ผู้ใช้อย่างเราเราก็ต้องเช็คกันสักนิดนึงด้วยนะคะ ว่าสมาร์ทวอชที่เราใช้นั้นมีฟีเจอร์นี้อยู่หรือเปล่า อย่างทีมงาน IT 24 ชั่วโมง ลองใช้Mi Smart Band 5 ก็มีฟีเจอร์นี้เหมือนกันค่ะ ซึ่งวิธีตั้งค่าของแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์อาจจะแตกต่างกัน ก่อนจะใช้ก็ต้องเข้าไปตั้งค่ากันก่อนด้วยนะคะ ลองศึกษาข้อมูลหรือว่าถามช็อปจากแบรนด์ต่างๆ ดูได้ค่ะ ตั้งค่าเสร็จแล้ว ดูซิว่าจะปลดล็อกได้ไหม ลองเอานาฬิกามาอยู่ใกล้ๆมือถือ นี่ไงคะ เรียบร้อย ปลดล็อกได้สำเร็จค่ะ ก็ลองสำรวจดูนะคะว่าอุปกรณ์ไอทีที่เราใช้กันอยู่ สามารถปลดล็อกหน้าจอมือถือได้ไหม เพื่อความสะดวกของเราแถมจะได้ไม่ต้องถอดแมสเพื่อสแกนหน้ากันนะคะ
ยังมีทิปเทคนิคดีๆ การใช้ชีวิตในยุค IT ให้อ่านและแชร์กันต่อได้ที่ it24hrs.com นะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ